เอ้ยจิ๋ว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  เออจิ๋ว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  เออดีใจดีใจ จิ๋ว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  เอ้ย เออรักเบิร์ดเออรักเบิร์ดเลยเหรอ เออเออรักเบิร์ดเลย เฮ้ย โอ้โห เอ้ยจิ๋วเอ้ย รักรักเลย อย่างเงี้ยรักกันเลยทีเนี่ย อือหือตัวเล็กนิดเดียวเองก็มึงกับหมาลูกกอก หมาเจ้าหมาลูกกอก เจ้าหมาลูกกอก โอ้เจ้าหมาลูกกอก
นู่น
จะไปไหนอะ
เช็ดไม่ทันขี้หมาแล้วเนี่ย
โอ้ย ฮะเอาดีใจอีกแล้วเหรอลูก
ตะปูมา ตอกนี้เลยเดี๋ยวมาตรงนี้ขึ้นหน่อย
มันจะไม่รู้ไหมล่ะอยู่กับหมา โอ้เลียใหญ่เลยโอ้ยเค็มไงไงเค็มไหมล่ะ มันเป็นตะเค็มเค็มไหมล่ะลูกฮะ มันเป็นตะเค็มเค็มไหมอ่ะ เจียวเอ้ย รัก ตาย อาเจ้าเอ้ยเจ้ามาน้อยเอ้ย โอ้กิ่งกิ่งกิ่ง กิ่งกิ่งกิ่งอย่างเลย โอ้ย ขออยู่หน้าบ้าน ไปไหน
จุ๊บจุ๊บ
ไปไหน
ไปจุ๊บจิ้ว
วางดีๆค่อยๆนะมันเป็นหมาพ่อแล้วนะมารักมารักพ่อแล้วไปไหนเจียว ไอ้เจียว มานี่เลยนะมานี่มานี่มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เออมันรักพ่ออ่ะ โอ้ลูกเลย
เออนอนตักเลยเหรอนอนตักเลยเหรอโห นอนตักนอนตักเลยนอนตักเลย อุ้ย นอนตักพ่อเลยมันคือมันนอนตักพ่อด้วยเมื่อกี้
ยังไงอันนี้ อืม
นี่ก็รักเกสอีกแล้วเนี่ย ดีใจดีใจ ดีใจเขาไม่ค่อยโดนรักไงเขาโดนแกล้งประจำไง เหยียบขี้หมามาเปล่า
ช่างมันเถอะ รักมัน
เฮ้ยเดี๋ยวให้อายดูดู
กระดิกหางอ่ะ
อ้วนนะเนี่ยไอ้จิ๋วเนี่ย เนาะ
ดูมัน
อ่าน่าน่าดีใจเจ๋วเฮ้ยลูกหมูลูกใหญ่เลยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราวิ่งวิ่งตามเลยล่ะตอนเนี้ย
มา มาโอ้ รักเกียเฉยเลย
แม่เอากีตาร์ไงมันเนี่ยใส่กีตาร์เล่นป่ะพอไปเล่นนี่ หาป่ะพอไปเล่นนี่
ไม่เป็นไรช่วยดู
หาป่ะ มันไม่มีแล้วนะมีวันนี้วันเดียวนะ
อือฮึ
ไปเล่นกับพ่อเอาสักได้สักร้อยหนึ่งมันมีเศษของเก่าอยู่เท่าไหร่
ไม่ไม่ ไม่เป็นไร
ตาละเกือบสิบนะบางทีก็เป็นสิบ
ไม่เป็นไรไม่ไม่
บางทีก็เป็นสิบเลยนะตาหนึ่งอะ
ไม่เอา
เล่นโดดร่มแป๊บเดียว ตาหนึ่งก็เกือบสิบเลยนะ ยิ่งได้ top สิบนี่ยิ่งได้สิบกว่าเลยนะ เล่นสิบตาได้ร้อยแล้วได้ชุดปลาโลมา
ใจ ไม่เป็นไร
ชุดปลาฉลามนะ
ไม่เป็นไร
หาเปล่า
เราสนใจหมา
เดี๋ยวพ่อมานั่งเรียนนี่ละ
มาดู
มันก็เดินก็เดิน อาเจียวอ่ะชื่อเจียวอ่ะชื่อเจียว
มันรักหนูยังไงอ่ะ
มันจะเล่นด้วยมันชอบเล่นเพราะว่ามันไม่ค่อยได้เล่นมันโดนแกล้งประจำ มันเดินจ้องมันเดินย่ำย่ำย่ำเหมือนไอ้ตังด้วยนะ แก
อืม
เออ
ดู
ดูดิเหมือนไอ้ตังเลยเหมือนไอ้ตังเลยแบบเนี้ยเนี่ยไอ้ตังไอ้ตังแบบเนี้ย
อ้า
เนี่ยเหมือนไอ้ตังใช่ไหม
โอ้ my god
พอเราพอเรารูปหัวแล้วจะทับนอนทับเราอ่ะ เนี่ยผมเหมือนโอ้เหมือนไอ้ตังเลย
ไอ้แก๊สผ้าอะไรเนี่ย
พ่อ
ฮะ พ่อจะไปแล้ว
พ่อดู
พ่อเหนื่อย พ่อจะไปทำประตูห้องน้ำต่อแล้ว
ขึ้นมานะ
พ่อจะหิวข้าวด้วยเออเอาเนี่ยเมื่อกี้มันก็มานั่งตักพ่อแบบเนี้ย มันจะอ้อนมากเลยนะ
ไอ้แก๊สมันเคยมาที่ไว้ตรงนี้เนี่ย
ไป
ไปก่อน
เอาหมาไปเก็บด้วยอ่ะ
จิ๋ว
นั่นวิ่งกันคึกเลย
เออ แล้วมันออกรูไหนกันนะตรงนี้เหรอเดี๋ยวเอาไม้มาปิดให้ป่ะหรือยังไง
ไหน
จะทำยังไงอ่ะเอาตะไอ้นี่ไงมุงลวดวางข้างนอกได้ไหม
นี่แล้วแม่ดึงมันขึ้นแล้วล้างขึ้นแล้วแม่ตะปูตอกเอาเชือกมัดล้าง
เหรอ
จ้าจ้า
โอ้โหอย่าสดชิบหายเลยนั่น
จ้า จ้าจ้าจ้า
เมื่อกี้อยู่ในกรงไม่อย่างเงี้ยจะหลับแยกกันไง
จ้าจ้า
พอเข้ากลุ่มมาโอ้โหมันสนุกสนาน มันจำกันได้ไง
โอ้โหสนสนชิบหายเลยนุ่น
มันคิดถึงกันหรือไงไม่รู้มันเล่นกันอะ มันคิดถึงกันมั้งมันแยกกันไปวันบางวันอะ
โอ้โหไอ้จิ๋วอยู่ไหนอะเละแล้วมั้งไอ้จิ๋วอะอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงนี้ป่ะจิ๋วจิ๋วจะแอบ
นู่น นู่นหนีหนีอยู่
ไหน
จิ๋วจะแอบ
มันมันปีนจะข้ามรั้วออกมาสงสารมัน
เออ ไปดูมันที่เข้าไปดูมันนี่
จิ๋วพ่อมันเศร้าเลยอ่ะ
เมื่อกี้อยู่ข้างนอกมันยังคึกอยู่เลยกับโบ๊ทมันเมื่อกี้
โอ้โห
เออจิ๋วเข้ามาเล่นข้างนอกดีกว่ามามามาตัวมันเล็กว่ะ สู้ไม่ได้อย่างเงี้ย
เมื่อกี้มันไต่หมูปีนอ่ะ
มันจะหนีอ่ะ เออมันดื้อเนี่ยพวกนี้เล่นแรงว่ะ
มันมันซุกหมดเลยแล้วดูขาว จิ๋วจิ๋ว
โอ้ลอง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 
มันแย่งผ้ากันผ้าเปียกหอดขี้แก้ว กองบานเลย
พ่อ
ไหนไหน
อยู่ข้างในกองไม่ขี้
เอ้ยมาขี้ <laughs> ดูหน้ามันดิ
ไหนตั้งไว้
เหมือนเหมือนเหมือน
แม่ดูจิ๋วหน่อย
ดูดิดูดิขี้หดหูทำหน้าหดหู
ไอ้แผกหนู
ไอ้ดูทำหน้าหดหูเลยทำหน้าหดหูเหมือนเหมือนหู
ไอ้แผก
เฮ้ยทิชชู่มึงร่วงไปบ้างเมื่อกี้
หนู
กูเห็นขาว
ไหน
ใส่
ๆมีป่ะ
ไม่เห็นมี
เห็นปลิววัดเราไหมเมื่อกี้หมาแดก
เฮ้ยจะวางงานตัวนั้นอ่ะ
โอ๊ย ใครกัดกัน
รีบรีบเช็ดอ่ะ อ้าวไปดูจิ๋วน่ะ
โอ้ย อิสโม
หืม หิวข้าวแล้วจะไปกินข้าวแล้วนะ เจียวมานี่มา เจียวมา มาหาบดมา มาเร็ว โอ้เจ็บเหรอโดนอะไรมาวะเจียวมานี่มาเจียว เจียวมา เจียวมา
คุณ
เจียวมา หิวมาเร็ว
ไปเลยไปเรียกแล้ว
มานี่มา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 
ไปเลย
ไม่มาแล้ว
เจ๊
เจียวโอ้เจียว
หาเจ๊หน่อย
มันเจ็บแล้วเนี่ยมันเหมือนมันโดนทับมาเนี่ย
โอ้แม่ขาเพเลยอ่ะ
มันเจ็บอะมันโดนอะไรมาเมื่อกี้ไอ้พวกนั้นมันเล่นแรงอะ
โอ้หนูเห็นปีนแล้วก็โอ้โห
โบ้ครับมัน มันต้องคอยหลบเขาคอยหนีเขา
มันรู้ตัวมันสู้ไม่ได้มันก็หนีตลอดใช่ปะล่ะ
หนี
เมื่อกี้คือพอไอ้เก๊ใส่ไปปุ๊บไอ้จิวหายไปเลยมันอยู่ขอบเลย จิ๋วเดินไม่ไหวเลยเหรอ
มาลูกมา มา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  สงสารอ่ะ
อืมเดินกระเพกเลย
โอ้ดูดูดูกระพริก
ข้าวปงป่อง
ไอ้ตัง
โอ้พ่อ
โอ้โหตัง โอ้ตัง โอ้หลังโอ้ย ตัง เออดูสายตา โม่แดงก็รัก ไอ้ตังก็รักเอามือหน่อยสิ เอามือมาสิเอามือมาสิอ่ะจับมือหน่อย อ่ะจับมือหน่อยอ่ะจับมือหน่อยนะมาอ่ะขามือ เป็นอะไร
ไอ้จิ๋วมันคึกอีกแล้ว
ไหน เจียว เฮ้ย โอ้จิ๋วเฮ้ยรักเอ้ยรักเอาหายแล้วเหรอหายแล้วเหรอ
ยังยังยังเดินกระเพก
เออโอ้ดูดิดูหายยังหายจิ๋วมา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 โอ้ย โอ้เดินมาหาบัวแล้ว โอ้เจ็บบูอยู่รัก โอ้ ไปอยู่ด้วยกันไหมล่ะอยู่ล้าไก่กันดีกว่า ไปอยู่ล้าไก่เนาะ ไปอยู่ล้าไก่เนาะ
ดู
ไปอยู่ล้าไก่นะไปอยู่ล้าไก่กันดีกว่า ครับพอไปลงคลิปแล้วหิวข้าวแล้ว เฮ้ยอะไรกันวะนั่นในกรงอะนะ
พ่อจะจิ๋วไว้
โอ้โหตอนชิบหายเลยนะ อันนี้ก็ขนมปังบูดจังวะ
พ่อดู
อืมพอลงคลิปพอแล้วเดี๋ยวมันนาน บ๊ายบายกันบ๊ายบาย